ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน นายสถาปนะ มาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน Banmuangnoi ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม พัฒนา มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน มีการคิดค้น ปรับเปลี่ยน กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ปรับประยุกต์ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกาหนดะ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ริเริ่ม พัฒนา การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานพลังงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมายเป็นแบบอย่างที่ดี นำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาคิดค้น ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครู ในสถานศึกษาเพื่อเพิ่มสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้เรียน และในปัจจุบัน การศึกษาในระดับสากลได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนเพื่อให้สามารถนำความรู้ทักษะ และประสบการณ์ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่หลากหลาย สรุปผลการดำเนินงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทเครื่องร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสี่ รายการ เหรียญเงิน สี่ รายการ เหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาภาษาไทย เฉลี่ยร้อยละ หกสิบห้าจุดหกสาม วิชาภาษาอังกฤษ เฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ วิชาคณิตศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด วิชาวิทยาศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับประเทศ ได้แก่ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ประเด็นท้าทายที่ สอง จุดเน้นที่ สอง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อเกิดคุณภาพชีวิตที่ดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะอาชีพและมีทักษะชีวิตตามศักยภาพ ขอน้อมนำและขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรม ประกอบด้วย หนึ่ง วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม หนึ่ง ผู้เรียน หนึ่ง อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี สรุปผลสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณภาพต้นแบบ ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ได้รับรางวัลนวัตกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม ประเด็นท้าทายที่ สาม จุดเน้นที่ สาม เร่งพัฒนาความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ หนึ่งร้อย มีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สถานศึกษาสถานศึกษาสามารถเผชิญเหตุและแก้ไขสถานการณ์ได้ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ประสบเหตุได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือเยียวยาทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ผลงานและความสำเร็จที่ได้รับรางวัลของสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ปีที่ หนึ่ง จากประเด็นท้าทายเหล่านี้ ช่วยให้ผู้เรียนมีการพัฒนาที่ครอบคลุมทั้งในด้านสติปัญญา อารมณ์ สังคม และคุณธรรม ทำให้พวกเขามีความพร้อมที่จะเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป กับผมนายสถาปนะ มาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน Banmuangnoi ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ